รายการนี้นะครับเป็น bend roller นะครับหรือเครื่องม้วนเหล็กแผ่นนะฮะ สเปคตัวนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สอง เมตรนะครับม้วนสเปคเคมไว้ที่ สิบสอง มิลนะฮะ บวกลบได้นะครับ ลูกกลิ้งบนเพลาตันนะครับทั้งสามลูกเลยครับกลิ้งบนโตสิบนิ้วล่างแปดนิ้วนะฮะ เดี๋ยวลอง test run การทำงานนะฮะ control ด้วยรีโมทตัวนี้เลยนะครับ อ่ะนี่ฮะ เครื่องบึกบึนนะครับแข็งแรงเลยนะครับ เพลาตันทั้งสามลูกนะฮะเนี่ย อ่ะกับทาง เดิน smooth นุ่มเงียบเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ ตัวนี้นะครับขึ้นลงลูกบนนะฮะ ก็จะเป็นระบบเกียร์ เร่งนะครับแล้วก็ดึงนะฮะ รับทาง โอเคครับผมเครื่องม้วนเหล็กแผ่นนะฮะหน้ากว้างสองเมตรนะครับแล้วก็ม้วนสิบสองมิลบวกลบนะครับตัวนี้ได้เลยนะฮะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ